เช้านี้ผมขี่มอไซค์ออกมาเรื่อยๆ ไม่มีแบบแผนอะไรชัดเจน แต่มีที่หนึ่งที่นึกขึ้นมาได้ นั่นก็คือ บ้านข้างวัด
ตอนนี้มาที่บ้านข้างวัดนะครับ กว่าจะหาจุดที่จอดรถได้ครับเพราะว่าที่จอดรถแคบมาก มันไม่เหมาะ มันไม่ใช่ไม่เหมาะกับการจอดนะ เพราะว่า บิ๊กไบค์อ่ะมันจอดได้ แต่แค่ว่าจุดที่ควรจอดอ่ะมันเต็ม มันก็เลยกลายเป็นว่า ผมต้องหาที่จอดที่ เอาที่แบบว่าจอดได้แล้วกันเพราะว่า มัน ก็กลัวเพื่อนเบียดอยู่เหมือนกันแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าข้างใน บ้านข้างวัดมีอะไรบ้างนะครับ ไป
บ้านข้างวัด เป็นสถานที่ที่มีบรรยากาศเงียบสงบและร่มรื่น มีต้นไม้เยอะ มีร้านน่ารักน่ารักเรียงรายกันเต็มไปหมด เมื่อเดินเข้าไปก็รู้สึกเหมือนกับหลุดออกมาจากเมืองวุ่นวาย
ต้องบอกว่าหลายๆอย่างของที่นี่มันเป็นอะไรที่พื้นๆมาก แต่เป็น ความพื้นๆที่ มันคือไอเดีย
เดินไปเรื่อยๆ ก็ไปสะดุดกับร้านเล็กๆร้านหนึ่ง มีสมุดโน้ตทำมือ พวงกุญแจเล็กๆ ที่สามารถสลักชื่อได้ด้วย ผมเลยหยิบมาชุดหนึ่ง จะเอาไว้เป็นของฝากเล็กๆให้กับเพื่อน หรือไม่ก็ เก็บไว้เป็นผนึกความทรงจำเล็กๆของผม อีกมุมหนึ่ง ผมก็เจอกับร้านเทียนหอม ผมลองเปิดฝาเทียน ขึ้นมาดมทีละกลิ่น สุดท้าย ก็เลือกกลิ่นที่รู้สึกว่าเหมาะกับบ้านของคนที่ผมจะเอาไปฝาก ก็เลยซื้อกลับมาอีกเซตหนึ่ง
ลาเวนเดอร์น่าสนใจ อย่าบอกนะว่าลาเวนเดอร์หมดนี่ไง
หลังจากซื้อของเสร็จก็เดินเล่นอีกนิดหน่อย บางคน มานั่งวาดรูป บางคน มานั่งจิบกาแฟเงียบๆ บรรยากาศมันช่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยรายละเอียดเล็กๆ ที่ชวนให้มองนานๆ ผมชอบที่นี่ เพราะมัน ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็ยังรู้สึกดี
แล้วเราก็กลับกันนะครับ ก็ ของ สวยๆเยอะอยู่นะ สามารถซื้อกลับไปเป็นของที่ระลึกฝากของฝากอะไรก็ได้ นั่นแหละ
ได้ของฝาก ได้เดินเล่น ได้ใช้เวลากับตัวเองช้าๆ วันนี้ ไม่มีเรื่องอะไรพิเศษ แต่มันช่างดีจริงๆ ผมขี่รถออกมาเงียบๆ ด้วยความรู้สึกเบาสบาย บางที แค่มีเวลาแบบนี้ ก็พอแล้ว ขอบคุณที่เดินเล่นไปด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ